กว่า 4 เดือนแล้วนะคะที่กลุ่มพันธมิตรได้ชุมนุมอยู่ใกล้กับทำเนียบรัฐบาลค่ะแต่ว่าล่าสุดได้เกิดเหตุระเบิดด้านหลังเวทีบริเวณสะพานมัฆวานค่ะถนนราชดำเนินเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเบื้องต้นได้รับรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บ1รายเราจะไปติดตามรายละเอียดกับคุณธัญธรสารสิทธิ์ค่ะคุณธัญธรคะล่าสุดเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะคะและเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดก็ได้เข้าตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุนะคะซึ่งอยู่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ฝั่งด้านซ้ายของเวทีนะคะหรือตรงข้ามบริเวณหน้าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะ ที่เกิดเหตุนั้นเราจะพบรถจักรยานยนต์นะคะและรถขายไอติมค่ะได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดแล้วก็ เหตุเพลิงไหม้นะคะจากการสอบถามผู้ที่อยู่บริเวณโดยรอบก็ให้ปากคำกับตำรวจนะคะว่าเมื่อเวลาประมาณ 22:30 น.หรือมา 4 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยได้เกิดเหตุคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบรุ่นและยี่ห้อนะคะเป็นชายหนึ่งคนสวมแจ็คเก็ตสีดำขับผ่านมามุ่งหน้าจากบริเวณแยกเทเวศนะคะมายังบริเวณหน้าอาคาร UN จากนั้นได้ปาระเบิดเข้ามาบริเวณด้านในแล้วขับมุ่งหน้าหลบหนีไปทางสะพานขาวค่ะซึ่งเหตุระเบิดดังกล่าวนะคะได้ตกลงบริเวณรถจักรยานยนต์นะคะ ยามาฮ่า RX ค่ะและรถขายไอติมซึ่งอยู่ติดกันทำแรงระเบิดนั้นทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเบื้องต้น2รายค่ะ คนแรกคือนายหนูปานภูทองเงินเป็นคนขายไอติมนะคะได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกรายชื่อนายไพฑูรย์วิเศษศรีอายุ57ปีคาดว่าน่าจะอยู่บริเวณใกล้เคียงกันนะคะรายที่2นั้นได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ
เบื้องต้นขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุโดยรอบพบว่า บริเวณห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสัก50 เมตรนั้นพบกระเดื่องอยู่ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานระบุว่าน่าจะเป็นระเบิดชนิดขว้างนะคะสังหารชนิด M26 ค่ะซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบนะคะ
ค่ะมีการสันนิษฐานไหมคะ
ว่า คนร้ายนั้นได้หลบหนีไปเส้นทางไหนอะไรนะคะคุณเบญจมาลัน
ค่ะ ค่ะมีการสันนิษฐานไหมคะว่าสาเหตุมาจากเรื่องอะไรค่ะ
ในเบื้องต้นนั้นเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุได้นะคะว่าสาเหตุการปาระเบิดเข้าใส่ครั้งนี้เป็นเรื่องอะไรแต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาพลตรีจำลองศรีเมืองก็ได้เดินทางมาพูดคุยกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะคะพร้อมทั้งต่อว่าหลังจากที่มีการยอมให้เปิดช่องทางบริเวณฝั่งซ้ายที่มีการขอคืนพื้นที่ก่อนหน้านี้แล้วนั้นกลับไม่มีกำลังตำรวจมาดูแลอารักขาตลอด6วันที่ผ่านมาทำให้คนร้ายสามารถก่อเหตุในครั้งนี้ขึ้น
ค่ะเบื้องต้นสอบถามคุณธัญธรเท่านี้ค่ะขอบคุณคุณธัญธรค่ะ